สวัสดีครับกับผมนายอนุชาคนล่ำนักศึกษาปบัณฑิตวิชาชีพครูมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รหัส หกห้าแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ปัจจุบัน ปฏิบัติหน้าที่ฝึกสอนที่วิทยาลัยการอาชีพชุมพวงแผนกวิชาช่างกลโรงงาน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการกลึงเกลียว ที อาร์ หรือเกลียวสี่เหลี่ยมคางหมูกันนะครับ ไปดูกันเลยครับผม โอเคครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับการกลึงเกลียว เรามาดูขั้นตอนการปรับรอบแล้วก็ปรับระยะพิษกันครับ มาดูเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ รอบที่เหมาะสมนะครับ เราจะต้องตั้งรอบให้ได้ ไม่ให้มีความเร็วเกินไปและช้าเกินไปนะครับรอบที่ผมใช้ตัวนี้นะครับ ผมจะใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อย มาดู nameplate ตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยก็คือ L L L สาม นะครับ L สาม ให้เราปรับคันโยกตัวนี้นะครับไปที่ L นะครับ และคันโยกอีกหนึ่งตัวนะครับปรับไปที่เลขสาม เราจะได้รอบหนึ่งร้อยนะครับตอนนี้ ถัดลงมาถัดลงมาจะเป็นการ ขบเกลียวนะครับก็คือเป็นการสั่งงานเกลียวนะครับให้หมุนนะครับ ให้เราเปิดไปทางด้านซ้ายนะครับ อ่าต่อมานะครับเรามาดูการตั้งระยะพิษนะครับว่า เราจะต้องตั้งยังไงนะครับ ระยะพิษที่เรา ระยะระยะพิษที่เราต้องการก็คือระยะพิษสี่นะครับ เรามาดู nameplate ตัวนี้ครับ ตัวนี้คือการตั้งระยะพิษนะครับ nameplate ตัวนี้จะมีบอกนะครับตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ และ A B C D E นะครับและจะมีคันโยกอยู่สองตัวให้เราปรับนะครับ ตัวนี้ให้เราแทนนะครับให้เราแทนเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับก็คือ A B C D E นะครับ ส่วน ตัวนี้ให้เราแทนเป็นตัวเลขข้างบนนะครับก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ ทีนี้ให้เรามาดูตารางว่าระยะพิษของเรา ระยะพิษสี่เนี่ยมันอยู่ที่ช่องไหนนะครับ อ่าเจอแล้วนะครับระยะพิษสี่นะครับอยู่ที่ช่อง A เอ หก นะครับ แล้วเราก็ไล่มาเลยนะครับ A B C D E R A อยู่ตรงนี้นะครับให้เราปัดคันโยกตัวนี้ไปที่ A ก่อนนะครับ พอเราได้ A แล้ว เราเหลือหกนะครับ เราก็ปรับคันโยกตัวนี้ให้มาอยู่ที่เลขหกนะครับ ทีนี้เราก็ เราก็จะได้การปรับ รอบแล้วก็ระยะพิษนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการ เป็นการกลึงกลึงเกลียวนะครับในการใช้งานนะครับ ครับผม สำหรับการกลึงเกลียวนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับก็คือหนึ่งนะครับชิ้นงานนะครับชิ้นงานที่เป็นชิ้นงานทดลองที่ผมได้เตรียมมานะครับมีขนาดเท่ากับ ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับระยะระยะพิษสี่นะครับที่พวกเราจะกลึงนะครับ และสองมีดกลึงเกลียวนะครับมีดกลึงเกลียวสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับที่รับมาตามแบบฟอร์มนะครับแบบฟอร์มกลึงเกลียวสี่เหลี่ยมคางหมูแล้วนะครับ แล้วก็สามนะครับยันศูนย์นะครับยันศูนย์ตัวนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์นะครับทีชักแล้วก็ทีบ็อกนะครับ ที่เราต้องเตรียม แล้วก็น้ำมันนะครับอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ อุปกรณ์การวัดก็จะมีเวอร์เนียนะครับเป็นเวอร์เนีย เวอร์เนียคาลิปเปอร์นะครับในการวัดขนาดนะครับ ในการวัดขนาดของเรานะครับ ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ อ่ะขั้นตอนต่อไปเราไปเรียนรู้การใช้เครื่องหรือว่าการกลึงเกลียวนะครับ ตามมาเลยครับ ทีนี้นะครับในการกลึงเกลียวเราจะต้องรู้จักสเกลก่อนนะครับว่าเราจะป้อนค่าที่เราจะต้องป้อนกินทีละเท่าไหร่แล้วก็สเกลมีค่าเท่าไหร่ อ่า สเกลป้อมมีดตัวนี้นะครับ สเกลป้อมมีดตัวนี้นะครับ หนึ่งช่องหนึ่งช่องเล็กนะครับจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะครับห้าช่อง ห้าช่องจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า มิลลิเมตรนะครับ สิบช่องสิบช่องเล็กนะครับ สิบช่องเล็กนะครับจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ความลึกเกลียวทั้งหมดที่ผมต้องการกลึงเกลียวนะครับผมต้องการกลึงเกลียวในความลึกที่ผมคำนวณมานะครับเดี๋ยวจะแปะ แปะสูตรคำนวณไว้ให้นะครับก็คือ สองจุดสองห้า มิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะเริ่มต้นตรงนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยสเกลเลขศูนย์นี่นะครับแล้วก็จะมาจบที่ระยะ สองจุดสองห้า มิลลิเมตรตัวนี้นะครับ อ่าโอเคครับทีนี้เรามาดูวิธีการกลึงเกลียวขั้นตอนแรก เราจะต้องรู้ว่าวิธีการกลึงเกลียวทำยังไงนะครับ หนึ่ง ตัวนี้คือสวิตช์สวิตช์ปิดเปิดนะครับการกลึงเกลียวสวิตช์ปิดเปิด ให้เราทำการลองเปิดเครื่องดูก่อนนะครับขั้นตอนแรกเช็คดูว่า ไม่ได้อยู่ใน ในการเปิดออโต้ไว้นะครับ อ่า ถ้าเราปรับรอบปรับฟีดได้ตามที่ต้องการแล้วเพลาเพลาเกลียวตัวนี้จะต้องหมุนนะครับเพลาเกลียวตัวนี้จะต้องหมุนและหมุนในทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็หัวจับก็ต้องหมุนในทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะครับ อันนี้เป็นรอบรอบหนึ่งร้อยนะครับก็คือไม่เร็วมากไม่ช้ามากนะครับ ทีนี้ การกลึงเกลียวเราจะมีการเปิดการเปิดกลึงเกลียวหรือการสับคันโยกนะครับตัวนี้นะครับที่เราต้องใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีการใช้ความสัมพันธ์ระหว่างมือด้านซ้ายและด้านขวานะครับ อ่าเรามาดูว่ามันสัมพันธ์กันยังไงในการกลึงเกลียวนะครับตอนนี้ผมจะทดลองให้ดูก่อนนะครับ วิธีการเราเปิดเราเปิดคันโยกนะครับสับเกลียวลงไปแล้วเรา แล้วเราจะสลับสลับเปิดหัว spindle มันหมุนในทิศทางที่ตามเข็มนาฬิกาเพื่อให้ป้อมมีดมันเลื่อนกลับมา โดยที่ไม่ต้องสับโดยที่ไม่ต้องสับอ่าเขาเรียกว่า สับสับกลึงเกลียวอีกขึ้นนะครับ อ่ามาดูนะครับวิธีการสับกลึงเกลียวไปนะครับ ป้อมมีดก็จะเลื่อนไปนะครับ ป้อมมีดก็จะเลื่อนไป พอถึงที่หมายแล้วนะครับ ให้เราถอยมีดออกมาแล้วก็ เปิดสวิตช์ขึ้นนะครับ แล้วก็ปิดเครื่องนะครับสวิตช์ตัวนี้ สวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้จะมีการเปิดนะครับเปิดหัว เปิดเปิดหัวจับของเราในทิศทางตามเข็มนาฬิกาและทวนเข็มนาฬิกานะครับถ้าเอาสวิตช์ลงนะครับ หัวจับก็จะหมุนในทิศทางตามเข็มทวนเข็มนาฬิกานะครับแต่ถ้าแต่ถ้าเปิดขึ้น หัวจับก็จะหมุนในทิศทางตามเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็สวิตช์ปิดอยู่ตรงกลางนะครับ ทีนี้ ขบวนการนี้นะครับต้องอาศัยทักษะ ต้องอาศัยทักษะ ประมาณหนึ่งนะครับ เรื่องมือสำคัญพอ พอมีดมันไปถึงจุดหมายที่เราต้องการแล้วให้เราถอย ถอยถอยป้อมมีดออกมาพร้อมกับสลับกับมือขวานะครับสลับกับมือขวาขึ้นนะครับแล้วมันก็จะ เลื่อนไปเลื่อนมาอ่ะผมจะทำให้ดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นการทดลองนะครับโดยยังไม่ได้กลึงงานจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะกลึงงานจริงให้ดูนะครับ สมมติว่าตอนนี้ผมป้อนเข้าไปที่ ศูนย์จุดห้า นะครับเราเวลาเราป้อนงานเข้าไปเราต้องจำด้วยว่าสเกลอะ สเกลมันอยู่ที่เลขอะไรนะครับพอเวลาพอเวลาเราถอยมีดออกมาเราจะได้รู้ว่า เรากินไปทีละเท่าไหร่แล้วนะครับโอเคครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเปิดเครื่องครับ เปิดสวิตช์แล้วก็สับสับเกลียวนะครับสับเกลียวลง ท่าที่อยู่ต้องอยู่ในท่านี้นะครับ พร้อมที่จะพร้อมที่จะเอามีดขึ้นนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ป้อมมีดมันก็จะถอยออกมานะครับ ช่วงนี้ต้องอาศัยระยะระยะการกลึงนะครับระยะเผื่อนะครับ อ่าต่อไปผมจะเป็นการผมจะกลึงเกลียวจริงให้ดูนะครับกลึงงานจริงให้ดู เป็นยังไงครับสำหรับการกลึงเกลียวสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะครับ ให้นักศึกษานะครับไปทำซ้ำหรือว่าทำให้เกิดทักษะที่ชำนาญหรือเชี่ยวชาญไปเลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืม อุปกรณ์ป้องกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแว่นตาหรือลักษณะท่าทางการยืนในการเข้าเครื่องกลึงนะครับ เป็นลักษณะที่ safety แล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายนะครับในการทำงาน ที่นี่เป็นชิ้นงานที่ เราได้ ทำการทดลองกลึงวันนี้นะครับเป็นการกลึงเกลียวสี่เหลี่ยมคางหมูสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ